นี่เลย
แต่มันกึดๆดีเนาะ
อืม
โอ้ เอาใหญ่ๆเลยของมัน
เนี่ย อร่อยครับเหลืองอร่ามน่ากินน่ากิน
มึงสิมึง
กำลังกินเลย
เอา
อ่ะ ยอดก็แล้วกันแหละ
สุดยอดสุดยอดนี่ละประมาณนี้ประมาณนี้
หูสูตรบ่หูสูตรบ่
อันนี้กูกลัวเก่า
มักดีซื้อดอก
อันบ่ว่ากันเด้อ
สินมักก็ซื้อดอก จูเลยจูเลย เราสินมัก แน่นอน
ขนาดบอลนี่ยังนุ่มอ่ะ
อ้าวร้อนมั้ง
สุดยอดอ่ะ
ปากน้ำปากน้ำมื้อนี้ สิมาหมักย่างนะ นี่หมักย่างหมักย่าง
นี่น้ำจะรั่วครับ
สายขมขาดบ่ได้ พกดีได้พกดีมานะเดี๋ยวเขาสิมาเฮ็ดน้ำจิ้ม ขาดบ่ได้เลยสายขม แล้วสิเอาไปดองน้ำปลาไว้กินหลายๆมื้อนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาหั่น ปากน้ำหมักก่อน
ใส่ขวดนี้ได้ไหมขวดน้ำ
ฮะ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสิหมัก ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ใส่รสดีจังหน่อย ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ ให้มันกัดนะ บ่ต้องหลาย ขาดบ่ได้ครับขาดบ่ได้ ญาติมันเหนียวโพดนะ บีบลงไปเลยอย่างนี้เลย โอเค นี่ครับสามเกลือสามเกลือ กระเทียมพริกไทยรากผักชีจัดไป แบบนี้เลยเข้าเครื่องแน่นอน นี่ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้จักครึ่งชั่วโมง20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงหรอไป โอเค ดีแท้ดีแท้
อืม ลอยลอยลอยอยู่
เนี่ยเรียบร้อยครับเหลืองอร่ามน่ากินน่ากิน แต่มาเบิ่งว่ามันสิเหนียวหรือเปล่านะ
นั่นล่ะ ตรงนั้นซอยตับต้นใหญ่กว่านั้นตัว
เป็นแต่เหนียวเถอะวะ เอาสีมึงก่อนสีมึงก่อนสีมึงขาเขียงละเอา สีมึงบาดนี่
คน
เหนียวปะ เหนียวสิไปมักไหม
อืม
ฮะอีหลีนี่
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอา เดี๋ยวคน
เอาคน
กรุบกรุบเลยเนาะ
สีมึงสีมึง
กำลังกินเลยนะ
โอ้สุดยอดสุดยอด ถุงมีวะนุ่นนุ่นนุ่นถุงใหญ่นะนะ นี่ไหมเออได้ป่ะน่ะนั่นไหมวางอยู่กองเขา ญาติมันแซ่บเราบ่พอกินนะ แซ่บแล้วติดใจเลยบัดนี้โอ้ยหน่อยว่าสิว่า
ปากรู้ปาก
นี่นี่นี่ สุดยอดครับปากน้ำปากน้ำ
โอ้จะเอาเงินตรงมัน
อะไร ตอนน้อยก็คือว่า
นั่นแหละ เบิ่งหั่นเป็นตะเหนียวอย่างนี้เนาะ
มันนี่เขาเรียกว่าไรยำ
เฮ้ยบาดนี่ สุดยอดมาละ จัดไป
อาม
จัด
กินมัน อืม
ตอนใหญ่ๆอย่างที่แหม่
จับเลย
อันนี้กรุบกว่าเก่า
ก็เอา
อืม
ถือว่าผ่าน
มักดีซื้อหรอก
อันบ่ว่ากันเด้อ
สินมักก็ซื้อหรอก
จูเลยจูเลย
ก็สินมัก แน่นอน
ขนาดบอลนี่ยังนุ่มอ่ะ
อ้าวร้อนมั้ง
อยู่กับ
อ๋ออันนี้ก้อย
ไม่แป้นปีกเล่นมา
โอ้โห
ไม่หนาแปดได้ตัวนี้
ร้อยเลือดป่ะ
ซ้ำร้อยแล้ว
จัดไป
เหมือนซ้ำจุนะ
เทียบรถเลดไม่เองนะมื้อนี้ หลายเมนูครับ
แต่ย่าโลเล็กแล้ว
ทั้งปากน้ำทั้ง ร้อยเลือด
เดี๋ยวเราก็โยกปั๊บ
เว้ย
ปึ๊บ
ปึ๊บ
เกลือเต็มมันนะเข้มปี
เกลือแร่เกลือแร่กินเกลือแร่
บักนาวให้แก้ม
แก้มยัง
แก้มซื่อๆนี่แหละ
โอ้ยอย่าเถอะ
แก้มเอ็กซีดาป่ะ
ให้ไปปรุงเองนะ
เหมือนกับครัวมันยังหอมมันยัง
ครัวเข้าไป
โคราชโคราช
โคราช หลายแซ่บหลายเอ้า
ตัดเลี่ยน
ประมาณ
จัดไป
พอ
เอาไปเรื่อย
มาบ้าน
พอนะเราคนนึงเขาปล่อยแล้ว
ซอยข้าวโพงหมูเบิดเครื่องตัวเนื้อเลย
เกลือปะ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วดี เอาดีโตมั้ง
โชว์นะของไหมของไหม
ของไม่
อันนี้ดีไปซื้อมาครับเพิ่งดองไว้นะของไม่ของไม่
ของโลเล็กก็สิสั่น
อันนี้ของเชฟ ของเชฟก็เขียวอึ้งเลยว่ะ
มันก็ยังสี
อันนี้แบบว่าผ่านการเจียระไนจากท้องวะ
เออ เอาลองมืออันนี้เอาดีมาไหม
นี่เอาดองน้ำปลา
เข้มหมดนี่
พอ
แม่นบ่
บ่เค็มหวานเลย
ซิมมังกรมันเป็นไปได้
ซิมแล้วเอาลองซิมมึงดิล่ะ
เดี๋ยวบางนาว
มันสายขมอยู่แล้วนะ
ซิมมึงดิล่ะ ติดหวานนิดนึงเด้
ติดหวานป่ะ
เออติดหวานนิดนึงเด้
ใส่หยัง
บ่ใส่
ใส่อย่างเด้
บ่ใส่เด้
เหล้าขาว
ติดหวานนิดนึงนี่วะ
ตัดแนวนี้
อีหยังวะ
เป็นสีอ่อนลงจักหน่อย
มา ตัวน้อยนะ
เอา ใส่จานเลยครับ
อีสานของแท้เลย
นี่ละ
ของแท้ของแท้
ของแท้เลย
มา
คำใหญ่ๆนะตี FC เพิ่นได้เบิ่งในตีล่ะ
ตับพร้อมรวมมีเด้
เออจัดไป
ทุกอย่างอ่ะ
ผมมีสโลแกนเลยในการ
เดี๋ยวเบิ่งดู
เคยมีป่ะ
อันนี้ยัง30จีบ ตับบ่ต้องพันเนื้อ
รวมมิตร
รวมมิตรจัดไป
กึบ แน่นอนแต่ว่า วันนี้คือเลยวะ
เอา
เลย
โอ้เป็นไง
นี่ละ อีสานกินเรียบกับประมาณนี้ละไป เอา
ไม่การปีก
ยอด
ไม่น่าแปลก
ใช้ได้
เบิดบ้านผู้เดียวคนเนี้ย
<laughs> จัดไป
บ้านมีโมเดียว
โลเล็ด
มา
นี่แหละ
ถึงทางนี้มันยากเขาต้องตัดให้มันเหลี่ยมเนี่ยมันต้อง อ้าวมัน
เทปโรเล็กแท้
เดี๋ยวของแท้ของแท้ดูได้ครับเด้อ
เอานี่ไปให้ตอนเซฟ เดี๋ยวว่าเซฟไปกักตุนกินของดีคำใหญ่กว่าหมู
มันเป็นจังซั่นละ
จัดไป โอ้ยหอนบ่
ของดี
โพ เอา
อ่ะ
ยอดกันแล้วกันนะ
สุดยอดสุดยอดนี่ละประมาณนี้ประมาณนี้
แต่ว่ามักได้ได้
คือหูจักว่า บอกเขาต้มแก๊สสองอันยังบ่ทันนี่เลยเด้
มันบ่หยาบเลย
ยังเลิกเลยยังได้ลงไปร้อย
คำใหญ่
ไงแล้วนี่
ขอปมๆเด้อ
ๆเอา
โอ้ยสุดยอดแฮง
เฮ้ย เป็นยังไง
ขันบ่เลี้ยนนิ้วบ่แซ่บ ลัด
เอามาเนี่ย
โอ้ย
800
เหน็บเลยเหน็บเลยนั่นแหละ
คูณ800
เอาละ
อืม
ไว้นะ สุดยอด
แค่ว่าผมอ่ะนี่ต้องหวานลงไปในข้อน่ะ
แม่น
กินลงไปมันยังอยู่ติดข้อนะมัน นี่อยากกินอยู่แต่บ่มีหมู
อะไร
นี่แล้วสุกเล็กนี่
เอ๊ะผมจะกินเป็นหมูนี่เนี่ย
นี่เป็นได้ แต่มันกึดๆดีเนาะ คล้ายๆข้าวยำกระดูกอ่อนนะ
ปากหนามเนาะ
นุ่มดีครับว่ะ
อ๋อ
อันนี้เอาตอนใหญ่ๆเลยป่ะโคอีสาน
ตุ่มโฟกอีสานเป็นผู้หันนะครับ <laughs> ตุ่มโฟกอีสานนะ
บ่ล่ะ
เฮ้ย
ตรงนี้ขายเข้ากันดิ เอานี่เถอะจิ้มๆนี่จัดหนักมาแล้ว
นะ
แต่มันบ่ขมอีเลย
ได้ก็เดี๋ยวยอมกัน เสียบโรเล็ก มาเท่านี้ข้างสองแล้ว ข้างสามที่จอบระดานไกล จัดไป ลึบ ลึบ
นี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งท้ายนี่นะคมๆนะ อย่าลืมไปให้กินสูตรนี้ ยอด
ยอด